กูมาผิดกองปะ วันนี้เดี๋ยวเราจะไปที่ไอคอนสยามกันนะครับ จะไปขึ้นเรือ วันนี้มีไปเรือเหรอคือพอดีไปเจอโปรอันหนึงน่าสนใจมาครับใน Facebook ก็มันเป็นเหมือนขึ้นเรือสำราญล่องเรือในกรุงเทพมหานครนะครับ ก็ราคามันอยู่ที่ประมาณมันอยู่ที่ประมาณ แปดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ก็อยากไปลองดูเหมือนกันว่าไอการล่องเรือในช่วงเวลาแบบนี้ <laughs> มันจะเป็นยังไงนะครับ ที่สำคัญคือ มันเป็นบุฟเฟ่ที่มีแซลมอนแซลมอน <laughs> เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าวันนี้ใน PremVlog ของเรานั้นขึ้นเรือสำราญ เขาเรียกงั้นหรือเปล่าวะไม่แน่ใจแซลมอน มันเป็นยังไงติดตามกันได้เลยครับ ระหว่างที่เราจะรอขึ้นเรือเราอยู่ที่ชั้น เจ็ด ของไอคอนสยามนะครับชั้นนี้ข้อดีของมันคือเราได้เห็น Starbucks ที่มีมุมภาพที่สวยที่สุดครับเพราะเรามองเห็นเจ้าพระยาที่เป็นแม่น้ำเลยนะเจ๋งมากๆเลยเพิ่งเข้าไปดูเหมือนกันนะครับนอกจากความสวยงามที่เราจะได้เห็นบรรยากาศรอบนอกแล้วเนี่ยที่มันสามารถนั่งตรง terrace ได้นะครับพื้นที่ในการทำงานกว้างมากครับมีถึงสองชั้นด้วยกันแล้วก็ใครที่ชอบกินกาแฟสไตล์แบบ Reserve ที่เป็น signature ของ Starbucks ก็ไม่ควรพลาดนะครับที่นี่มีให้กินแน่นอนครับสำหรับคนที่มารอมาเที่ยวหรือต้องการพักผ่อนหรือต้องการทำงานในสไตล์ของ Co-working Space Starbucks ชั้น เจ็ด ของไอคอนสยามไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงครับ ด้านหลังของผมตรงนี้ครับเป็นงาน Installation Art นะครับชื่อ Infinite Forest นะครับก็ตั้งอยู่ที่ชั้น เจ็ด ของไอคอนสยามนั่นเองเป็นงานเป็นงานของคนที่ชื่อ Soft Soft Lab หรืออะไรสักอย่างเนี่ยนะครับใครที่สนใจก็ขึ้นมาดูได้ครับที่นี่เปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงเช้าถึง สี่ทุ่ม ใครที่ชอบงาน Installation Art แบบนี้ไม่ควรพลาดครับ ตรงข้างหลังเรานี่มีอะไรอะพี่
ข้างหลังข้างล่างเป็นน้ำพุเต้นรำครับ
อ่าฮะ
ของไอคอนสยามมีโชว์ตลอดครับ
โอ้ว้าว
อือฮึ
ตอนนี้เรากำลังรออะไรเราจะไปขึ้นเรือใช่ไหม
ใช่รอขึ้นเรือ
เราขึ้นเรือไปเลยไปเลยไหม
ยังสิยังไม่ถึงเวลา
เออยังไม่ถึงจริงด้วย
<laughs> จะรีบไปไหน
ตื่นเต้นไม่เคยขึ้นเรือมาก่อนเดี๋ยวเราไปดูครับว่าวันนี้ เรือเราชื่อเรืออะไรนะอาราคาหรือไอไอ
เออว่ะลืม
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรา
<laughs> อลาคาร์ทไม่เดี๋ยวไม่ใช่
เดี๋ยว
à la carte นั่นมันจะโอมากาเสะแล้วเหรอ
เอา เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูกัน
Alangka Cruise ครับ
เอออลังกาครูซเออเดี๋ยวเรามาดูกันว่า Alangka Cruise หรือเอามาโอมากาเสะอะไรเนี่ยมันเป็นยังไงแล้วเดี๋ยวไปดูกันครับว่าในเรือแบบนี้ในงบเท่านี้คุ้มไหมไปชมกันครับ
เออเราชื่อเรืออลังกาครูซ
หลังจากนั้นครับเราเดินทางไปที่ท่าเรือที่ สี่ ของไอคอนสยามนั่นเองครับ และเมื่อเวลาถึง สิบเก้านาฬิกาสิบห้านาทีเรือ Alangka Cruise ก็เทียบท่าแล้วครับ ที่สำคัญครับ พนักงานและทีมงานทั้งหมดเข้ามาต้อนรับเราเป็นอย่างดี และเสิร์ฟด้วยเครื่องดื่ม welcome drink อีกด้วยครับ
ตอนนี้เราอยู่ในเรือของ Alangka Cruise แล้วนะครับ ก็จะเป็นเรือสำราญที่จะเดินทางไปตามเส้นทางของแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ก็เดินทางกันไปตั้งแต่ตอนนี้ครับ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที แล้วก็จะกลับมาที่ไอคอนสยามประมาณ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนั่นเองครับ ก็จะเป็นในลักษณะของบุฟเฟ่ที่อยู่บนกลางแม่น้ำเจ้าพระยาทั้งหมดนี้นะครับ ตอนนี้เราอยู่บริเวณโซนด้านหน้านะครับ ทั้งหมดมี สาม ชั้น ก็จะมีลักษณะใกล้เคียงกัน แต่ตอนนี้เราอยู่ตรงชั้น สอง บริเวณด้านหน้าของเรือก็จะมีพื้นที่ ที่กว้างพอแล้วก็รับลมบรรยากาศธรรมชาติอย่างนี้นั่นเองนะครับสำหรับเมนูอาหารก็จะเป็นเมนูอาหารในลักษณะเหมือนโรงแรมนานาชาติที่เราเห็นกันอยู่เป็นประจำนะครับ แต่ข้อดีของมันก็คือมันคือสวนอาหารลอยน้ำที่อยู่บนกลางแม่น้ำเจ้าพระยานั่นเอง ใครที่ชื่นชอบร้านอาหาร หรือการเดินทางในลักษณะนี้อย่าลืมมาดูที่ Alangka Cruise นะครับ
ภาพรวมเหรอ ถือว่าโอเคนะ โอเคดีแบบว่าวิวเราได้วิวสวยมากแบบนั่งเรือไป ส่วนถ้าพูดถึงในแง่ของอาหารเนี่ยรู้สึกว่า ไม่ได้คาดหวังเราเอาจริงคือเราขึ้นเรือมาเราไม่ได้คาดหวังมากว่าแบบมันจะดีเพราะว่าเห็นแล้วว่ามันเป็นลายบุฟเฟ่ต์ มันจะไม่ได้ไม่ได้ ดีเลิศเหมือนเราไปร้านร้านอาหารเราสั่งอาหารมา เออถือว่าเกรดกลางๆละกัน
ปัญหาคือ เนื่องจากว่ามันเป็นแบบแนวอากาศเปิดเนาะอาหารบางอย่างอย่างเช่นอาหารแนวแบบลวกอย่างเงี้ยอย่างหอยลวกอย่างเงี้ย มันก็จะแห้งแห้งไว แล้วก็อ่ารสชาติอาหารมันก็จะ drop ลง เออ
ใช่มันจะ
ก็เลยแบบว่าถ้าถ้ามาเพื่อเพื่อที่จะมา กินเพื่อเพื่อกินอาหารแบบรับรสชาติอร่อยอร่อยอ่ะ ไม่ต้องหวังถึงขนาดนั้น เออเพราะว่าเหมือนเขาเอาเอาค่าที่เรานั่งเรืออ่ะเน้นเน้นตัว
อันนี้คือขายขายเน้นบรรยากาศมากกว่า
ใช่ขายบรรยากาศ เออกินด้วยกัน ถามว่ามันราคาเหมาะสมไหมก็ก็เหมาะสมอยู่เพราะมันเป็นร้านบุฟเฟ่ต์เนาะ
ใช่ร้านบุฟเฟ่ต์
ใช่
มันมันคือ ค่าอาหารบวกค่าเรือ กับค่าบริการสามอย่าง
อืม
ชอบเมนูไหนสุดณเวลานี้ ห้ามตอบซาซิมิ
ซาซิมิ
มันเป็นอะไร
เราเรามาเรามาเพื่อซาซิมิ
ซิมิ <chuckles>
<laughs> แต่ว่าก็ซาซิมิก็อาจจะ drop นิดนึงตอนคนเยอะๆมากๆคนต่อคิวเยอะมากปุ๊บ พนักงานก็เลยรีบแล่ให้เร็วขึ้นเพื่อจะเสิร์ฟคนให้ทันพอแล่เร็วแล้วแบบเนื้อปลามันอาจจะเสียนิดนึงเละนิดนึง อ่าแนะนำว่าตอนต่อคิวคนไม่เยอะ เขาจะค่อยๆตั้งใจในการสไลด์ให้สวย
คือจริงๆ ถ้ากินกินอาหารประเภทนี้คือเน้นความหลากหลายเนาะแล้วก็กินอันนี้นิดนึงอันนี้นิดนึงอันนี้นิดนึงพอแบบรู้รสชาติเฉยๆเราเราไม่ได้อ่าเขาเรียกว่า เป็นจริงเป็นจังอย่างใดอย่างหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเออเพราะเพราะเราเน้นเก็บบรรยากาศเป็นส่วนใหญ่เออแต่ว่าแต่ว่าก่อนหน้านั้นก็ซาซิมิมาสามสี่ชามใช่ไหม
เน้นแบบนั่ง ใช่ใช่ซาซิมิต่อ
<laughs> ไม่ไม่ได้จริงจังเลย
จริงๆแบบว่ามันอาหารมันหลากหลายมากนะแบบมันคือนานาชาติอะแต่ว่าเราตักซาซิมิกันอย่างเดียว
<chuckles> รู้สึกแต่ในญี่ปุ่นอย่างเดียวโชยุเต็มไปหมดเลยค่ะ
เขาอยู่กันไปหมดเลย
ล่าสุดก็อ่ากุ้งกุ้งที่ที่กินอาหารประเภทแม่น้ำอย่างเงี้ยถามว่า มันก็กลางๆอ่ะไม่ไม่ได้อะไรมากมายถามว่ามันสดไหมเหมือนเขาทำมาเรียบร้อยอ่ะแบบเยอะๆอย่างเงี้ยแล้วก็ทิ้งไว้อารมณ์ประมาณนั้น
จะเสิร์ฟบนเรือเพราะว่าแบบมันบุฟเฟ่ต์ไงมันต้องเร็ว
อืมบุฟเฟ่ต์อ่ะเออต้องต้องให้ทันคน
มันก็ต้องทำต้องเตรียมมาก่อนแล้วอะ เวลาคุณ รู้ว่าถ้าจะไปกินลายอาหารบุฟเฟ่ต์อะ คุณอย่าหวังว่าแบบมันจะเกรดระดับ โอมากาเสะหรืออะไรอย่างนั้นนะอันนั้นไม่ใช่เพราะว่าอันนั้นมันคือมันทำสดต่อหน้าแล้วเสิร์ฟทันทีแต่พอเป็นบุฟเฟ่ต์อะไม่ว่าทุกที่ที่ไหนอะเกรดมันจะ drop ลง อืมมันจะแบบไม่ทันมันจะไม่สดขนาดนั้นมันจะไม่เยี่ยมขนาดนั้นถือว่ากลางๆระดับเหมือนคุณไปกินข้าวตามโรงแรม อย่างนั้นนะ
และนี่คือ PremVlog ของเราในสัปดาห์นี้ครับ ชอบหรือไม่ถูกใจหรือเปล่าอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้
Take me home to the place วัดอรุณ มันใช่ไหม วัดอรุณ ไม่มีไมค์ด้วยนะ วัดอรุณ พบกันใหม่ครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
เห็นโลโก้นั่นเปล่า
ฮะ
ไอ้ที่เป็นใบพัดอะ
อ๋อฮะ
อันนั้นคือโลโก้ของโรงแรมแมนดารินโอเรียนเทล
อืมทำไมถึงเป็นใบพัดอ่ะ
อืม ไม่รู้
อ้าว
<laughs> เอาไปว่าเขาเป็นโลโก้ใบพัดแล้วกันแต่จริงๆยี่จะบอกว่าไอเนี้ยข้างๆเราเราตอนแรกเราอาจจะคิดว่ามันเป็นโรงแรมแต่ว่าไม่ใช่ไอ้ตึกเนี้ยมันคือคอนโดมิเนียม
โอโอเคโอเค อ้าว
ใช่
ไม่ใช่โรงแรมเหรอเป็นคอนโด
แต่ว่าเป็นแมนดารินมา service มันคือคอนโดมิเนียม service
ไม่งง
พอนึกนึกออกป่ะ คือเราอยู่อยู่คอนโดมิเนียมโดยที่มีเอ่อ service ส่วนกลางเป็นระดับโรงแรม
โอ
อ๋อ
้
งั้นเนี่ยนี่คือที่หรูมาก
อืม
เออนั่นแหละ เราก็เป็นหมามองฟ้าไปคอนโดห้องประมาณละขั้นต่ำเหมือนจะ
กี่ละ
สองร้อยล้านสามร้อยล้านนั่นแหละ
สามร้อยล้าน
เออไม่รู้อันนี้อันนี้จำไม่ได้
แต่สวิตระดับโรงแรม
อันนี้จำราคาไม่ได้ แต่ว่าไป Google เอาอีกทีนะคะแมนดารินเป็นโรงแรมแบบว่าที่มีชื่อเสียงมาก โรงแรมในฮ่องกง เอออายุร้อยกว่าปีแล้ว
อ๋อ
นั่นแหละ
โอ้ยคุ้ม
อืม service ระดับตำนานเขามา
โคเทค
พอ protect ให้กับ
เทคใคร
คอนโดมิเนียมหลังนี้ ซึ่งชื่อคอนโดอะไรจำไม่ได้เหมือนกัน
เออ
เดี๋ยวไป Google เอานะคะ <laughs> รู้มาแบบผิวเผินแค่นี้แหละ